ชาวบ้านบอกเป็นหญ้า
อ๋อ
อัดเหมือนฟาง
ยาก
อืม อัดเหมือนก้อนฟาง เป็นหญ้าปลูกให้วัวนี่แหละ ให้วัวให้ควายนี่แหละ เนี่ย ที่อบตเขาจะสนับสนุน แต่มันเป็นภาพรวมทั้งตำบลเนาะ วัวน้อยก็ฉลาดมาแทะแทะแทะกินก่อนไง
โอ้โฮ
เพราะเขาไม่ได้ผูก เห็นไหม
เห็น เห็น เห็น
หนึ่ง สอง สาม สี่ งัวน้อย หิวไง แงะกินแต่มันอยู่ในมัด ฉลาด ถ้าปุ้ยก็จะเป็นงัวน้อยดีกว่า เป็นวัวใหญ่ต้องรอคิว เป็นน้องๆดีกว่าเนาะ สวย สองตัวนี้สวย
<chuckles>
สามตัว
สี่ตัว
สี่ตัวกับตัวนั้น ทีนี้ไปดู
ผู้ใหญ่น้อย ผู้ใหญ่น้อย สวัสดีครับ ไม่แน่ใจครับหญ้าอะไร
วัว
หญ้าทั่วไปหรือว่าหญ้าอะไรนะ
ไม่รู้เขาเอามาจากสกลบอกซื้อมาจากสกลนครพนม
เอา เจ๊ปุยมาแล้ว เมื่อกี้ติดต่อไม่ได้
อืม
ไม่ได้คุยกันก่อนล่วงหน้าไง
ไม่เป็นไรก็เอา
เอ้ย
ปุย เจ พี
ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อย
เอาปุย
สวัสดีค่ะ
เอาปุย เจพี พี ลงไลฟ์เอาเจ๊ปุยขึ้นเปิดโฆษณาสิ ทีหลังอ่ะ อืม ปุย เจ พี พี ก็ได้คลิปแล้ว ดูซิเขาน่ารักไหมเนี่ย อืม
ได้แล้วเหรอ
อืม อืม คนไม่รู้จะคิดว่าเป็นอะไร
<chuckles>
มา มานี่มา คนเก่ง ป่านงัวเจ้าของโหลดดิ
ยังไม่ว่างเลยอ่ะ
โบแมน ให้พี่จุกทักแทน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทัก ทักทั่วไปยังไง เดี๋ยว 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 มันเพิ่งจะได้สิบกว่านาที ทำอะไรสักยี่สิบนาทีแล้วค่อย
อะไร
ไม่เป็นไรมั้ง วี จี พี ก็ทำเป็นคลิปไปไง
ไม่เป็นไร เอาขึ้นไปตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก
พี่จุก พี่จุกแกคิดเยอะ อืม จุกแกคิดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่ ไม่เยอะแล้ว ไม่ทันแล้ว <chuckles>
<laughs>
ปุ้ยไปทำงาน
อยู่แถวนี้แหละ อันนี้ก็หญ้าสดที่ยังพอหาเกี่ยวได้อยู่แถวนี้นะคะ อืม